หลายคนอาจเคยได้ยินว่ารัฐธรรมนูญ 60 เขียนให้คดีทุจริตไม่มีอายุความ แล้วจะแก้ทำไม แต่ความจริงคือรัฐธรรมนูญปี 2560 ไม่ได้เขียนไว้ตรงๆว่าคดีทุจริตไม่มีอายุความ เรื่องอายุความของคดีส่วนใหญ่อยู่ในกฎหมายลูก เช่นกฎหมายปปช หรือกฎหมายอาญา ไม่ใช่ตัวรัฐธรรมนูญ พูดง่ายๆ คือ ต่อให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ถ้าสังคมเห็นว่าคดีทุจริตไม่ควรมีอายุความ กฎหมายลูกก็ยังเขียนคงไว้ได้เหมือนเดิม การแก้รัฐธรรมนูญจึงไม่ใช่การไปช่วยคนโกง แต่คือการแก้กติกาการเมือง ให้การตรวจสอบเป็นธรรม และเสียงประชาชนมีอำนาจสูงสุดในระบบการเมือง ที่ผ่านมาเราอาจเห็นว่ามีกฎหมายเยอะมาก แต่ปัญหาทุจริตก็ยังเกิดซ้ำๆ คำถามอาจไม่ใช่กฎหมายแรงพอไหม แต่คือกติกาทำให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า เพราะถ้ากติกาดี กฎหมายปราบโกงก็ใช้ได้ผล แต่ถ้ากติกาไม่ดี กฎหมายแรงแค่ไหนก็ยังมีคนรอดอยู่ดี การแก้รัฐธรรมนูญไม่ใช่การล้มล้างสิ่งดีๆ แต่คือการปรับกติกาให้คนดีทำงานได้เต็มที่ และคนผิดหนีความรับผิดชอบได้ยากขึ้น เพราะถ้าเราอยากให้บ้านเมืองดีขึ้นอย่างยั่งยืน บางครั้งการกล้าทบทวนกติกาก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ ลองเปลี่ยนคำถามจากแก้แล้วใครได้ประโยชน์ เป็นตั้งคำถามว่ากติกาแบบไหนทำให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้ดีที่สุด 8 กุมภาเข้าคูหากาเห็นชอบ